สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่ที่เกม Stray นะครับ เกมแนะแมวผจญภัยนะครับ โอเคเราก็มาเริ่มกันเลย อันนี้เราที่เซฟไว้นะ ไปกันเลย ไปกันโลด โอเค ไป เดี๋ยวต้องไปที่ถังนะ ไป แล้วเราต้องขึ้นตรงนู้นให้ได้นะ โอเค เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไป ขึ้นไป โอ้โห ไป จะไปทางไหนต่อวะนะ ข้างล่างก็ไม่ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยหลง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  อ๋อ ตรงนู้น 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 โอเค ไป ไปทางนี้กัน โอ้เราต้องกระโดดแล้วเนาะไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวตก เอ้า โอ้ย เป็นไรปะเป็นไรไม่ไม่เป็นไรครับ ไปทางไหนดีอะไปทางนี้ดีกว่า นี่ไง ไป ไหวไหวไม่ไหวก็แล้วแต่นะ ปุ๊บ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  อ๋อ ไปทางนู้น แล้วเราจะกระโดด อ๋อ นี่ไง อ๋อ เราต้องไปขึ้นตรงนู้นดีหว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเคไป คิวกดไป โอเค ทีนี้ก็ข้ามได้แล้ว กระโดดไป เป็นเมืองโรบอทหรือเปล่าไม่รู้ น่าจะ มันน่าจะอยู่ข้างใต้นะ ข้างใต้เมือง ข้างบนมันจะเป็น เมืองเลยนะ ชุบไป แล้วก็ไปไหนต่อวะ นี่นี่เลยเนาะ โอ้โห นี่ไง ไป ทำอะไรได้หมดอะแมวอะ นี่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  กระโดดไป กระโดด โอ้โห แล้วก็ไปไหนต่อ นี่ทางนี้ โอเค ได้จะอยู่ข้างบนชั้นบนนะ เสียงอะไรวะนะอ๋อ นี่ไง นี่แหละ ไอ้ตรงเนี้ยที่ผมยังไม่ค่อยผ่านเท่าไหร่นะ อาจจะผ่านก็ได้นะ โอเค หยุดเรียบร้อย หยุดพัดลมเรียบร้อยแล้ว เหมือนเราต้องเอาไปด้วยปะ เออ ต้องเอาไปด้วย ต้องเอาไปด้วย โอเค มา part two แล้วนะครับ part ที่สองนะนะนะ แล้วก็ไปทางนี้แล้วกันเนาะ หมายมันเขี้ยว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 อยู่ไป อันนี้คืออะไรอ่ะ เฮ้ยแมวแมวพิมพ์ แมวพิมพ์ได้แมวพิมพ์ได้ เขาเรียกว่าพิมพ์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 ไป enter ไป โอเค เราต้องมาทางนั้นนะ โน่นทางโน้นเดี๋ยวเดี๋ยว โน่นไปตรงโน้นต้องไปตรงโน้น เราต้องไปเอาปลั๊กนะ โอเค อยู่ไหน นี่ไงปลั๊กนี้ เสียบเข้าไป แล้วก็ปลั๊กไหนอีกอะปลั๊กที่เรา อ้าว เวละ เอาไงดีวะเนี่ยเดี๋ยว มันขาดแค่อ๋อนี่ไงอยู่นู่นอยู่นู่น จะต้องไปที่นี่ ชุบ เอาเข้าไป กระโดด แล้วก็เสียบ เสียบได้โอเคเสียบได้แล้วอีกอันหนึ่งอ่ะต้องหาอีกอันหนึ่ง คือไม่แน่ใจว่ามันอยู่ไหนนะอีกอันหนึ่งอ่ะ เราดูรอบๆ เหมือนเรามีต้องมีกุญแจป่ะ นี่ไงกุญแจ นี่ไงเจอละ ไปคาบมา โอ้โห ไป โอเคแล้วก็ไงต่อวะเนี่ย โอเคเปิดได้ละ เฮ้ยเรามีห้องลับด้วยเหรอตรงเนี้ย เฮ้ยหุ่นยนต์นี่ เดี๋ยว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  แล้วก็ไปไหนต่อ เฮ้ย ไปเนี่ยแล้วก็ไงต่อวะเนี่ยเดี๋ยว มันต้องเปิดอันนี้ปะเดี๋ยว หาไม่เจอว่ะ อ๋อนี่ไง น่าจะเป็นหัวป่ะ แล้วก็ เอ้ยเดี๋ยว อ๋อไปทางนี้นี่หว่าเดี๋ยวไป โอเคเราได้คู่หูใหม่แล้ว ซึ่งนั่นก็คือหุ่นยนต์นะ เอ้า ตกมาได้ยังไงอ่ะ โอ้โห ลอยมาได้ด้วย ฟื้นมาแล้วสินะ นั่นมันตัวอะไรน่ะ อ๋อแมวเหรอ ใช่แล้วล่ะ เขี่ยสักหน่อยไป ว่าจะเกลียดอะไรนักหนาเนี่ย <laughs> อะไรฟังไม่รู้เรื่อง ขอบคุณที่ช่วยเหลือฉัน ขอบคุณ กล้องแมวอะไรก็ไม่รู้นะเดี๋ยวอ่าน บีสิบสองเหรอ ชื่อ บีสิบสองเหรอ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ แล้วไปไหนต่อโอ้โห อ๋อ เราต้องเอากุญแจ แล้วจะเอากุญแจ อ๋อ นี่ไง very good ยอดเยี่ยมเลย แบตเตอรี่โล แบตจะหมดเหรอ ไม่นะ ไม่นะ แบตจะหมด อ๋อ เราต้องใส่ไอ้นี่เหรอ แล้วเราต้องไปด้วยกันใช่ไหม เราต้องมีไอ้นี่ก่อน โอ้โห โคตรหนักครับ โอ้โห หนักเกิน หนักเกินต้อง ต้องเดินแบบนี้ฮะ อ๋อ โอ้โห อย่างงี้ก็ดีดิ โอเค แล้วเราเราไปไงต่ออ่ะ เอ้า หาย โอเค แล้วไปไหนต่อเนี่ย ฮะ มันไม่มีทางไปแล้วเนี่ย เออ อ๋อ นี่ไง คีย์ โอเค เปิดสำเร็จแล้ว ไป คุณโดนไป มาทัวโอ้โห น่ากลัวว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห หาโค้ดไม่เจอ โค้ดอะไรวะน่ะ เจอ นี่ปะ แต่เราต้องหาโค้ดนะ รหัสอะไรอ่ะ ไม่รู้อ่ะ แต่เราต้องหารหัสให้เจอ น่าจะอยู่ในห้องนี้แหละ เทป โอ้โหแตก มันน่าจะอยู่ห้องนี้ปะ อาจจะต้องอาจจะ เดี๋ยวเดี๋ยว มันต้องมีอีกสักอย่างนะ โอเคเดี๋ยวผมขอลองไปหา รหัสดูก่อนนะ ขอหยุด อี พี แค่นี้ก่อนนะครับ แล้วเจอ อี พี หน้า ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเจอกัน อี พี หน้าครับสวัสดีครับผม